2ท้าวสักกะมาอีก ให้ไหม ให้น้ำใบหมากเม่าไปอีก วันที่3ล่ะ ให้อีกหรือเปล่า ถามว่าหิวหรือไม่หิว3วันแล้วไม่ได้อะไรเลย หิว แต่โอดครวญไหม ไม่เลย เพราะคนคนนั้นคือบุคคลที่มีอะไรดี เมื่อกี้ยายบอกว่าจิตใจดี อดทนไหม มีขันติไหม มีความอุ้ยเราไม่ควรให้เลย อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ เราควรให้ ท้าวสักกะก็เลยมาถามว่า ท่านต้องการอะไร ไหนใครจะตอบบ้างว่าถามอกิตติดาบสว่าท่านต้องการเป็นท้าวสักกะหรือ จะตอบว่าต้องการไหม ไหนใครคิดว่าท่านต้องการเป็นท้าวสักกะ มีไหม ท่านต้องการเป็นท้าวสักกะไหมลูก ท่านต้องการเป็นท้าวสักกะไหมอกิตติดาบส ฟังยายรู้เรื่องไหม ได้ใช่ไหม ท่านต้องการเป็นท้าวสักกะไหม ไม่ ถ้าอย่างนั้นท่านต้องการอะไร เก่งมาก ท่านต้องการบุญ แล้วบุญนั้นจากอะไรล่ะ จากความเมตตาที่ให้คนอื่นนะลูกนะ จากความเมตตา